เดี๋ยวคลิปนี้พี่จะพูดถึงว่าทำไมถึงต้องใช้ เอ พี เอส ซี ดีกว่ายังไง แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายจะบอกว่าทำไมถึงต้องใช้ Full Frame สวัสดีครับ เชื่อว่าหลายคนยังติดอยู่กับความคิดที่บอกว่า Full Frame ดีกว่า เอ พี เอส ซี ซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นจริงนะครับเมื่อสมัยก่อน ถ้าด้วยเทคโนโลยีของทุกวันเนี่ยพี่ว่าคำว่า เอ พี เอส ซี คำว่า Full Frame เป็นแค่ประเภทของกล้องครับ ซึ่งเราจะบอกว่า Full Frame ดีกว่า เอ พี เอส ซี น่าจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไป ขึ้นอยู่กับกล้องตัวนั้นๆมากกว่านะ กล้องบางรุ่นที่เป็น เอ พี เอส ซี อาจจะดีกว่ากล้องบางรุ่นที่เป็น Full Frame ก็ได้ หรือแม้กระทั่งกล้องบางรุ่นที่เป็น Full Frame ก็อาจจะดีกว่ากล้องบางรุ่นที่เป็น เอ พี เอส ซี ขึ้นอยู่กับสเปค ขึ้นอยู่กับฟีเจอร์ ฟังก์ชัน เทคโนโลยีต่างๆ ที่ใส่เข้าไปในกล้องตัวนั้น ที่ใส่เข้าไปในกล้องรุ่นนั้นมากกว่า ไม่งั้นกล้องบางแบรนด์จะยังผลิตกล้อง Micro Four Thirds ซึ่งเซ็นเซอร์ก็เล็กกว่า เอ พี เอส ซี ด้วยนะ แต่บางคนที่ใช้ Four Thirds บางรุ่นมาก็ยังบอกว่าคุณภาพที่ได้ดีกว่า Full Frame ซะอีก เพราะฉะนั้นคำแนะนำในวันนี้นะสำหรับมือใหม่ beginner หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังจริงจัง อาจจะไม่รวมกับมืออาชีพนะ เพราะว่ามืออาชีพหรือ professional เนี่ยเขาน่าจะรู้ว่ากล้องตัวไหนเหมาะกับเขานะครับ ซึ่งอาจจะเป็น เอ พี เอส ซี ก็ได้ หรือเป็น Full Frame ก็ได้ หรือจะเป็น Medium Format ที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่กว่า Full Frame ก็เป็นได้ อันนี้ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์การใช้งานของแต่ละคนนะ และทำไมถึงบอกว่าซื้อกล้อง เอ พี เอส ซี ดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือราคาที่ถูกกว่า ถ้าในไลน์แบรนด์เดียวกันนะครับ ส่วนมากกล้อง เอ พี เอส ซี ก็จะมีราคาที่ถูกกว่ากล้อง Full Frame ส่วนหนึ่งก็มาจากขนาดของเซ็นเซอร์ด้วยนะ เพราะว่ายิ่งเซ็นเซอร์ใหญ่เท่าไหร่ ราคาก็ยิ่งแพงขึ้น เอาเอาง่ายๆ อย่างกล้อง Medium Format นะยังไงก็ราคาแพงกว่า Full Frame อยู่แล้ว ซึ่ง เอ พี เอส ซี บางตัวอาจจะแพงกว่า Full Frame เพราะว่าใส่โน่นนี่นั่น ใส่เทคโนโลยี ใส่ฟังก์ชัน ฟีเจอร์ ที่มีมากกว่ากล้อง Full Frame ก็เลยอาจจะแพงกว่า แต่ถ้าโดยปกติแล้วนะครับ กล้อง เอ พี เอส ซี ส่วนมากจะมีราคาที่ถูกกว่า อย่างน้อยสำหรับมือใหม่ ก็ยังมีโอกาสแก้ตัว ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าซื้อกล้องมาแล้วไม่โอเค เรากลับไปใช้มือถือถ่ายดีกว่าอะไรเงี้ย บางคนอาจจะไม่อยากเก็บไว้อะไรเงี้ย ซึ่งการขายต่อก็ทำให้เราขาดทุนอยู่แล้วแน่ๆ ซึ่งถ้ากล้องที่เราซื้อมาราคาไม่สูงใช่ปะการเจ็บตัวมันก็น้อย อย่างตัว แซด วี อี สิบ มือหนึ่งอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน อะไรเงี้ย แต่มือสองก็ยังอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น ก็ยังมีนะครับ ซึ่งถ้าใครขายได้ สองหมื่น เนี่ยขาดทุนน้อยมากนะ สองสามพัน เอง แล้วบางคนไปซื้อช่วงโปรมาได้ราคาแบบ สองหมื่น ขายต่อ สองหมื่น ยังไม่ขาดทุนเลยก็ยังมีนะ แต่สำหรับกล้อง full frame แล้วอ่ะอย่างบางตัว หกเจ็ดหมื่น พอขายนี่ขาดทุนแน่ๆเลยมากกว่าหมื่น ซื้อมา หกหมื่นเก้าพัน อาจจะขายได้สัก ห้าหมื่น นิดๆ ถ้าขายได้ ห้าหมื่นเก้าพัน ก็ขาดทุนไปแล้วหมื่นหนึ่งนะครับ อย่างที่สองก็คือมีขนาดที่เล็กกว่า ซึ่งบางคนนะครับจำเป็นหรืออาจจะอยากได้กล้องที่มีขนาดเล็ก ซึ่งจะทำให้สะดวกในการพกพาบ้าง แล้วก็ทำให้ไม่เขินอายบ้างเวลาใช้งาน บางทีถือกล้องใหญ่ๆเข้าไปในบางสถานที่ บางคนอาจจะรู้สึกแบบ ไม่กล้าเอาออกมาใช้อะไรเงี้ย ถ้าได้กล้องตัวเล็กๆ ดูกระทัดรัด ดูแบบ friendly กับสถานที่อะไรเงี้ย ก็จะทำให้รู้สึกอยากจะถ่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็พอมีขนาดเล็กน้ำหนักก็เบา ก็ง่ายในการเอาไปไหนมาไหนด้วย ซึ่งจะทำให้เราเอากล้องนั้นนะไปใช้งานบ่อยแล้วก็มากขึ้นนะครับ ซึ่งบางคนพอมีกล้องใหญ่ เอากล้องใหญ่ไปไหมวันนี้อะไรเงี้ย หรือเอากล้องเล็กไปถ่าย หรือเอามือถือไปถ่าย กล้องเล็กมันทำให้เราเอาไปใช้งานได้บ่อยขึ้นนะครับ บางทีกล้องใหญ่เอาเก็บไว้บ้านดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างที่สามก็คือในเรื่องของเลนส์นะครับ ทั้งเล็กกว่า เพราะว่า อ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ อันนี้คือเลนส์ เอ พี เอส ซี นะครับ ห้าสิบห้า มิล แล้วก็ตัวที่ติดอยู่ในกล้องเนี้ยคือเลนส์ห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวใส่ hood ให้เหมือนกัน นี่ครับ อันนี้ ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็อันนี้ ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ดูดิ อันนี้เป็นเลนส์ เอ พี เอส ซี แล้วก็อันนี้เป็นเลนส์ Full Frame จะเห็นว่าเลนส์ของกล้อง Full Frame มีขนาดที่ใหญ่มาก เพราะว่าต้องมีขนาดของเลนส์ที่ match กับขนาดของเซ็นเซอร์นะ เมื่อเลนส์มีขนาดเล็กลง ชิ้นเลนส์ก็มีขนาดเล็กลง สิ่งที่ได้ตามมาก็คือได้ราคาที่ถูกกว่า อย่างเลนส์บางตัวนะที่เป็นเลนส์สำหรับกล้อง Full Frame สมมติว่าเป็น ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ของ Full Frame อะไรเงี้ย กับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ของ เอ พี เอส ซี ราคาก็จะต่างกัน ของ เอ พี เอส ซี ก็จะมีราคาที่ถูกกว่านะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเลนส์บางรุ่นนะที่มีค่ายอิสระผลิตออกมาอะไรเงี้ย อาจจะทำราคาได้ถูกลง แล้วก็คุณภาพได้ดีเทียบเท่ากับเลนส์ของกล้อง Full Frame ด้วย แล้วก็อย่างที่สี่อันนี้พี่ว่าหลายคนน่าจะกังวลก็คือในเรื่องของคุณภาพว่าดีพอไหม อันเนี้ย confirm ครับ รับประกันว่ายังไงเราก็ดูไม่ออก ยังไงเราก็ดูไม่ออกว่าภาพไหนถ่ายด้วยกล้อง Full Frame ภาพไหนถ่ายด้วยกล้อง เอ พี เอส ซี บางคนอาจจะบอกว่า Full Frame ได้ในเรื่องของ bokeh ในเรื่องของ Depth of Field อะไรเงี้ย ในค่า F ที่เท่ากันได้ฉากหลังที่เบลอกว่าเนี่ย ถ้าสมมติว่า ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ Full Frame กับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ เอ พี เอส ซี ใช่ป่ะ แต่ราคาเลนส์เนี่ยต่างกันมากนะ ถ้าเราไปซื้อเลนส์ เอ พี เอส ซี เอฟ หนึ่งจุดสอง ของค่ายเลนส์อิสระ อาจจะได้ Depth of Field หรือ bokeh หรือฉากหลังที่เบลอกว่า เอฟ หนึ่งจุดสี่ ของ Full Frame ก็ได้ และก็ในราคาที่ถูกกว่าด้วย ซึ่งในเรื่องของคุณภาพนะครับที่พี่พูดไปตอนต้นนะยิ่งในเรื่องของวิดีโอนะครับกล้องที่ใช้ถ่ายซีรีส์ Netflix อะไรเงี้ยยังเป็น เอ พี เอส ซี เลย ถ้ามันดีพอสำหรับงานถ่ายหนัง และทำไมมันจะไม่ดีพอสำหรับเราที่เอามาถ่ายงานทั่วไปใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึงเหตุผลหลักๆของคนที่ใช้กล้อง Full Frame นะพี่ว่าหลักๆเลยก็คือในเรื่องของงานที่เป็น Professional งานที่เป็นมืออาชีพไหนจะเรื่องรูปร่างหน้าตาของกล้องนะครับที่กล้อง Full Frame ก็มักจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าใช่ป่ะทำให้มองดูเป็น Professional มากกว่านะครับในเรื่องของปุ่มปรับต่างๆอะไรเงี้ยในเรื่องของ performance นะครับหรือแม้กระทั่งบางคนที่ไม่ใช่โปรก็พอใช้กล้อง เอ พี เอส ซี เนี่ยรู้สึกว่าบางคนอาจจะมือใหญ่ตัวใหญ่อะไรเงี้ยพอมาใช้ เอ พี เอส ซี แล้วรู้สึกว่า มันเล็กอะ่ะ มันเล็กเกินไปเนี่ย อาจจะเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนที่อยากจะได้กล้องใหญ่อะไรเงี้ย ก็อาจจะไปเลือกใช้กล้อง full frame แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความได้เปรียบแล้วก็ประโยชน์ต่างๆที่จะได้นะ การเลือกใช้กล้อง เอ พี เอส ซี ก็จะประหยัดเงินกว่า ได้ขนาดที่เล็กกว่า เบากว่า พกพาง่าย ใช้งานง่าย ใช้งานสะดวก ใครที่เป็นมืออาชีพที่ยังใช้ เอ พี เอส ซี อยู่ พี่ว่ามีหลายคนนะ โดยเฉพาะคนที่ใช้กล้อง Fuji นะครับ หรือใครที่เป็นมือสมัครเล่นแล้วใช้ Full Frame ลองคอมเมนต์มาหน่อยว่ารู้สึกว่า Full Frame นี้คุ้มค่าหรือดีกว่า เอ พี เอส ซี ไหม คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ